การสร้างถนนนะคะขยายถนนนะคะ
ครับ
ไปกันที่จังหวัดสกลนครกันค่ะ จังหวัดสกลนครค่ะเปิดรับฟังความคิดเห็นออกแบบงานก่อสร้างโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองระยะที่สองรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ที่โรงแรม เอ็ม เจ The Majestic สกลนคร นายวีระฤกษ์วณิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่หนึ่งในพื้นที่จังหวัดสกลนคร งานจ้างออกแบบงานก่อสร้างในการศึกษาความเหมาะสม และออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองระยะที่สองพร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อการศึกษาโครงการโดยมีนายไพรัตน์ทรงเย็น โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสกลนคร หน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนภาคประชาชน และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เข้าร่วมประชุมค่ะ โดยทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะ จะรวบรวมข้อมูลและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ นำไปปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นต่อไปค่ะ
จากความสำคัญของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกำหนดทิศทางนะครับการพัฒนากลุ่มจังหวัดให้เติบโตอย่างยั่งยืนและมุ่งเน้นเสริมสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพของชุมชนให้เป็นมาตรฐานมีความเป็นระเบียบสวยงามมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้คุณภาพปลอดภัยและเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนครับ